แผงที่จะดึงไปบนนู้น เพราะว่าไว้ข้างล่างไม่ได้แล้วบอกเสี่ยงจัง เสี่ยงแบบไหนมาดู เสี่ยงแบบนี้เลย เสี่ยงจนไม่เหลืออะไร <laughs> หมดเลยนี่ขี้คงขี้โคลนช็อตไปหมด3เครื่องด้วยกัน เดี๋ยวเราจะจ้ำแผงจากข้างบนนู้นนะครับ ทั้งหมด16แผงด้วยกัน เข้าไป string ละ8แผง ลากไปก็ประมาณสัก25เมตร อันนี้ไม่ใช่ อันนี้อะไรเตาอะไรเนี่ย อ๋อที่ดูดอากาศ ดูดไปบ้านอื่นไม่ใช่มาบ้านเรา <laughs> ดูดออก อ๋อ <laughs> ดูดออกไม่ใช่ดูดเข้า ยกขึ้นมาชั้น2มาที่เรียบร้อย เพราะว่าไว้ด้านล่างไม่ได้ เดี๋ยวน้ำมันจะเอาไปกิน <laughs> ซีลมาเรียบร้อยเดี๋ยวเราจะทำการแกะก่อนนะครับ เป็นชุดสำเร็จที่เสียบแผงเสียบแบตแล้วก็เสียบเสียบเสียบแล้วก็ใช้งานได้เลย มาดูการเชื่อมต่อกัน ตรงนี้เราต่อว่าให้เรียบร้อยแล้ว อันนี้เป็น PV เบอร์6 AC เบอร์10 ทองแดงแท้ AC input AC output แล้วก็สายแบตเตอรี่ซิลิโคนเบอร์ 50 ก็ PV เบอร์6 เป็น2 string เพราะว่าตัวนี้จะรับแผงได้ก็คืออยู่ที่ string ละ 8 แผง แผงที่ต่อไว้ตอนนี้เป็น 550 วัตต์ทั้งหมด 16 แผงด้วยกัน ตู้คอน sumer ก็จะเป็น 2 string อ่ะมาดูวิธีการเชื่อมต่ออันดับแรกก่อนเผื่อใครยังไม่รู้นะครับสำหรับมือใหม่ ถ้ามือเก่าก่อนแล้วไป <laughs> อันดับแรกก็ให้ดูบวกเข้าบวกลบเข้าลบก็คือสายจากอินเวอร์เตอร์มาแล้วก็เช็คเบรกเกอร์ก่อนว่าเอาลงไว้หรือเปล่าถ้าไม่ลงอ่ะมันจะ spark มันจะปั๊ก บางทีเราอาจตกใจวิ่งตกบันไดก็ได้ <laughs> เนี่ยเอ้ยนี่เห็นไหม มัวแต่คุยเป็นไงจะเอาบวกเข้าบนแล้ว ลบ มันอยู่ด้านบน ใส่เข้าไป ให้ดังจวบเลยนะ โอเคแน่น ต่อไปก็จะเป็นสายบวก เป็นหกเหลี่ยมมือก็ได้นะ แต่ผมมีอันนี้ก็เช็คนิดนึง แน่น แน่น โอเค อันดับที่2เมื่อเชื่อมต่อเสร็จ สายแผงเข้าด้านหลังเห็นไหมครับ จะมีหัว MT4 ให้แทงจึ๊กจึ๊กจึ๊กเหมือนเดิม เพราะว่าเราก็เรื่องแทงเราถนัด <laughs> แล้วก็เปิด BMS กดค้างนิดนึง ให้มันดังแต๊ะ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 กันนะ ดังแปลกๆไหม BMS รุ่นเนี้ย โอเคตอนนี้ไฟมาเรียบร้อยนะครับอยู่ที่52โวลต์ 69% ต่อไปก็เอาเบรกเกอร์ อันนี้ขึ้นพอขึ้นไปเสร็จ มาดูใต้ตูดเครื่อง เอานิ้วแหย่เข้าไประวังโดนกัดด้วยนะ แล้วก็เปิดพอเปิดมาปุ๊บหน้าจอก็จะเริ่มแสดงสถานะการทำงานว่า ไฟจะเริ่มจ่ายอยู่ที่230โวลต์เสียงร้องเตือนแล้วว่าฉันมาแล้วนะฮะ พอเสร็จแล้วไฟมาออกตรงนี้เลยเห็นไหม ไฟออกตรงนี้แล้วพร้อมจ่ายสถานะคือพร้อมจ่ายไฟ เดี๋ยวเราผมจะลองเอาแผงขึ้น ปุ๊บ เอามาหนึ่ง string ขึ้นก่อน ดูที่มาไหม เดี๋ยวเราแป๊บ จะรีเลย์ เราเช็คแผงก่อนว่าสายโดนน้ำท่วมไปเป็นอะไรหรือเปล่า ว่าไฟมาไหม370โวลต์ถ้าอย่างนี้มานะครับ371โวลต์ string ที่1มาโอเคผ่าน ตอนนี้ string 1 string 2มาเรียบร้อย แบตมีอยู่ที่246แอมป์เราจำกัดในการชาร์จก็คือชาร์จแค่50แอมป์มันจะเบรกกระแสนะครับโดยการที่เรา limit ไม่ให้แบตมันพัง เพราะแบตยังมีน้อยอยู่364โวลต์ ยังไม่มีการจ่ายโหลดนะเพราะว่าเพิ่งต่อเสร็จจะน้ำล่มมันน้ำต้มไก่ ชึบ อะชึบ อะชึบไหนต้องมีเสียงด้วยนะ อ่ะ 2,660 วัตต์ ลงแบตอยู่ที่กี่แอมป์เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ต้องกดดู ตอนนี้ลงมาอยู่ที่ 2,670 วัตต์ ลงแบตอยู่ที่ 50 แอมป์คือเราตั้งชาร์จไม่ให้แบตมันร้อน แบตมีอยู่ 246 แอมป์เราชาร์จแบบ soft ๆก็อยู่ที่ 50 แอมป์5ก็นับค่าแดดเป็น 5 ชั่วโมงคือแดดช่วงแรงๆ 5 ชั่วโมงประเทศไทย ก็คือ 50 5 5 25 ก็เท่ากับว่า 225 แอมป์ต่อชั่วโมง แต่ถ้าเรามีแบต อีกสักชุดหนึ่งก็สามารถตั้งค่ามาเดินละ 100 แอมป์ 100 แอมป์ก็ 5 ชั่วโมง 5 ชั่วโมงก็เท่าไหร่500 แอมป์ สมอง <laughs> มาพูดถึงเรื่องการใช้ ตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว รอแต่จ่ายเราทีเดียวเพราะว่าสายไฟยังไม่ได้ต่อเข้ามา น้ำท่วมเพิ่งทำความสะอาดเสร็จ ที่น่านน้ำท่วมไปประมาณ 3 วันไหมครับ 3 วันมิดหัวเลยนะ มิดหัวเลยอินเวอร์เตอร์ด้านล่างเสียไปหมดเลย ตอนนี้ก็รอเอาไฟมาจ่ายโหลดเพราะว่าไฟพร้อมจ่ายโหลดเรียบร้อยแล้วนะตอนนี้ เป็นอันเสร็จเรียบร้อย เราก็จะปิดบ้านละปิดโลก